ขออนุญาตและทำความเข้าใจอย่างนี้ วันนี้เป็นวัน เราร่วมใจ กันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ มีพระชนมายุถึงวันนี้ 86 พรรษา พระองค์ได้มีพระเมตตาต่อพวกเรามากหลาย เกินขนานับ พระองค์มิได้หวังอะไร ที่เป็นวัตถุหรือ เวลาที่ต้องการจากพวกเราเนี่ย พระองค์มิได้หวัง แต่สิ่งที่หวังคือต้องการให้ประชาชน อยู่เย็นเป็นสุข ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ณที่ใดของแผ่นดินนี้ ขอให้เป็นดินแดนแห่งการอยู่เย็นเป็นสุข เราชาววัดปัญญาณธาราม คณะสงฆ์และพุทธบริษัทได้ร่วมกันคิดว่า วันนี้สำคัญยิ่ง ที่พวกเราจะต้องมาร่วมทำสิ่งที่ควรทำ ดังนั้นจึงได้จัดกิจขึ้น3ประการ ประการที่หนึ่งก็คืออนาคตของชาติ อนาคตของชาติเนี่ย คือผู้ที่สร้างความมั่นคงให้กับแผ่นดินนี้ต่อไป พระองค์ทรงมีความรักและเป็นห่วงเด็กไทย ในทุกมิติ เราก็ขอเดินตามพระองค์จึงมีการมอบทุน ประการที่สองพระองค์อยากจะเห็น ประชาชนคนไทยอยู่ในศีลในธรรม พระองค์ได้ตรัสก่อนขึ้นครองราชย์ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม เราจึงได้มีการจัดการบวชเทิดพระเกียรติ ผู้ที่เข้ามาบวชครั้งนี้ถือว่าใจ สูงส่งในความกตัญญูต่อพระองค์ท่าน ประการที่สาม วัดจะ ดีวัดจะสวยวัดจะงามวัดจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ ก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งสำคัญของคำว่าวัด ก็คือ การมีศาสนวัตถุที่เหมาะสม และมีศาสนบุคคลที่พองาม เราเลยได้มีคณะญาติโยมพุทธบริษัท ได้ร่วมกันสร้าง ศาลาอิ่มบุญ ก็เสร็จสมบูรณ์ แต่ยังไม่ครบทุกเรื่องแต่ถือว่าสร้างเพื่อถวายแก่พระองค์ท่าน นั้นวันนี้ทั้งสามกิจกรรม นักเรียนทุกคน ครูทุกท่าน ขอให้ร่วมใจเทิดพระเกียรติพระองค์ครบทั้งสาม กิจกรรม ดังนั้นการให้โอวาทเดี๋ยวจะให้พร้อมกันทั้งหมด ตอนนี้เรารับทุนแล้ว แต่ก็คือ หัวใจของพวกเราร่วมในกิจกรรม หลวงพ่อมอบให้ อาจารย์ดาวันบอกพวกเรากลับเมื่อไหร่ก็กลับกันเมื่อนั้น เราคือผู้หนึ่งที่ ได้รับน้ำใจจากทุกฝ่ายตลอดมาและเราทุกคนก็มีน้ำใจ อย่างชนิดที่เรียกว่าอยากจะกล่าวว่าเกินเด็ก ภารกิจใดที่พวกเธอทำได้เธอทุ่มเทเต็มที่ นั้นขอให้ทุกคนได้ร่วม ในภารกิจนี้ ก็ขอ จัดรูปอย่างนี้ นักเรียนเดี๋ยวขอให้ นักบวชลุกขึ้นก่อน